เบิ่งนี่ พี่น้อง ข้อยสั่งเสื้อแบบนี้มาให้ลูกข้อยนี่ เพื่อว่าเพิ่นสิใส่สำบายหั้นนะพี่น้อง ให้เพิ่นลองใส่นี่เด้ ห้าโตนี่ผู้ที่ 200,000 ปลาย บวกกับค่าส่ง อยู่ฝั่งไทยก็โตละ 50 บาท ฝั่งไทยก็ดิ ห้าหรือหกลูก ฮะ
ห้า
ห้าหรือหกอันนี้
สี่
เอาไปลองใส่ให้แม่เบิ่งตัวหนึ่งแล้วเอาเข้าไปเมี้ยนอันนี้ 200,000 ปลาย อันสีมันก็อ่อนๆ คือเด็กน้อยนะ ถือเข้าไปเลยแหละลูก พอได้เปลี่ยน ไป ซื้อน้อยเดียวนั่นก็คือว่าเบิดหลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ <coughs> ประหยัดปานใดก็คือว่าเบิดเงินนี่มันเป็นอะไรแท้วะ อันนี้ทิชชู่ อันนางลุงเราดังไฟยากยามมื้อเช้านี่ก็เลยซื้อตัวมันถูกมาไว้ ให้ลูกสาวดังไฟนึ่งข้าวหั้นนะ เดี๋ยวเราจุกใส่กับน้ำมันเราดังง่าย ไปทัน เครื่องปรุงของใช้พี่น้องเอ้ย ของมันต้องมีต้องใช้ อันนี้ก็ไปเทถิ่มหมาน้อย น้ำส้ม เครื่องปรุงของใช้ อันนี้ก็ 200,000 กว่าเบิดนะมึง โอ้ ประหยัดปานใดบ่คือว่าแฮงเบิด บ่ได้จะไข่ ตัวนี้แหละนี่ 227,000 จักราคาเท่าใดบ่ฮู้ เขารวมมา เขาบอกบ่เขียนบิลเขียนเบิลอิหยังให้ข้อยซ้ำ เขามีแต่บวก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 ซื่อๆ ถุงยางก็สิเอาไว้ใช้เนาะ ใส่หั่นใส่นี่ ถุงมันยังดีอยู่นะ ใส่ถุงไว้ ก็พอดีบ่นางลุงใส่อันนี้ก็ได้ บ่ได้ขนม เอ้า บ่มีขนม กินอยู่ห้างเบิดแล้ว 10,000 น่ะขนม บ่ได้ขนม บ่มีขนม จักสิ ทิชชู่อันนี้มันอันนั้น คันแม่นว่ายังเหี่ยวบ่หรือยัง เหี่ยวบ่เมฆ โอ้ย เหี่ยว เหี่ยวคือบ่ถอดส่งเหรอ มาดิดุ มาให้ตีดุ เหี่ยวใส่ส่งเลย เหี่ยวก็บ่เว้าเดี๋ยวนี้ เบอร์ M น้อยสุดแล้วลูกเอ้ย โอ้ย มันเลยอยู่บ่นี่ เป็นแนวใด รู้สึกแนวใด ใส่สบายอยู่ เย็นสบาย แค่ขาอ่อน บ่อันนั้น บ่อันคือตัวนั้น ไคแล้วอันบ่ ไคแล้วก็ใส่เด้อบัดนี้เด้อ เวลาใส่เสื้อขาว ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วเอาตัวนี้ทับ เข้าใจบ่ลูก เบิ่งข้างหลัง A B C D เลยได้ ชุมเจ้าได้ยินบ่ A B C D E F G A B C D E F G บ่ดู ไปดู เอาต้มให้น้องกินนะ น้องสิกินต้มนี่ A B C D E F G A B C D E F G บายบาย บ่ดู บายบาย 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 บายบายป้าลุงเด้อ บายบาย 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 เดี๋ยวถ่ารอชมเมฆกินหมี่เด้อ ถ่ารอชมเบิ่งเมฆกินหมี่เด้อ รอไหม เมฆสิกินหมี่อ่างป้าลุงเด้อ <laughs> เมฆสิกินหมี่อ่างป้าลุงเด้อ เมฆกินหมี่อ่างป้าลุงเด้อ เนาะ A B C D E F G ลองดู มันฮ้อนอยู่บ่น้ำมาลูก เอามันถ่วมนี่เด้อฮะ แนวปิดไว้ เออ ปิดไว้ แม่เก็บเงินมานี่ก่อน นั่งอยู่ลุ่ม นั่งอยู่ลุ่ม ลงมา ลงมานั่งอยู่ลุ่มนี่ เอา กินบัดนี้ กิน กิน ເອື້ອຍເພິ່ນລ້າງຈານພໍດີ. ກິນ. ໄປໃສຫັ້ນ? ມາກິນນີ້. ລຸ້ນໄປນຳ ຢ່າມັນເຫ່ຍ. ນັ່ງນີ້ແລ້ວ ຊິແລ່ນໄປໃສ? ໂອ້ຍ. ເອົາເຂົ້າປາກມາ. ໂອ້ຍ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ບັກຫຼ້າເກັ່ງຫຼາຍ ບັກຫຼ້າເກັ່ງຫຼາຍ. ເອົານີ້ ອັນນີ້ເອົາ ໄປ ກິນ. ນ້ຳສົ້ມ. ກິນ ໃຫ້ແມ່ກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນໄປນຳ ແລ້ວຂ້ອຍກໍລຸ້ນໄປນຳ ເພາະມັນເຫ່ຍ.
กินลูก กินเอง เองนั่นแหละ ไปอีกแล้ว หยุด สิไปไส บ่ต้องไป นั่งกินนี่แล้ว กิน มานั่ง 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 สิไปไส มานั่ง กินให้มันแล้วนี่ โอ้ย ยัดเข้าไป กิน <laughs> กองอยู่ลุ่ม ไปถอดออกละเสื้อฮะ เอาคือถอดออก โอ้ บ่ได้ไปไสกะใส่ให้มันชินแล้ววะลูก เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย กินให้เบิดเด้อ สิเบิดแล้วล่ะ เหี่ยนำแน่ กินแน่ พุ้นกองอยู่ลุ่มพุ้น กินเอง